ของอีแม่พิมพ์ใจเพชรพลานชัยฝากตอนพี่น้องทางไลฟ์สดสู้ผู้สุขคนกันแล้วกันค่ะ พอแต่เลียวเห็นหน้า อย่าทำตามันใส ขันสนใจหลับยิ้มติมลายาสุมืน และยิ้มบ่หวานอย่าเมาเพื่อนเดี๋ยวติมมือนข้ารม ละอายอย่าชมสาวติมและยิ้มพอ ยามเห็น ยิ้ม อาจารย์ฟ้าบึ้งนักการกันแล้วกันค่ะ ลุกขึ้นก่อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเน่ชายเลี้ยวเห็นหน้าข่าวมาเป็นแว่นเลี้ยวเห็นหน้าข่าวมาเป็นแว่นเหลือเป็นแฟนเพิ่นบ่หรือสู้ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดน้อยยำยำบ่ได้เป็นคนงามซ้ำสาวชาวบ้านหวานให้หวานอายหวานคำหักก็สิเอาเงินวางเงินไปจ้างหมอกอื่นเสด็จที่เอ่ยติมบ่เคยเป็นคนและเจอแบ่งเบิดแสนสาวเป็นละสาวแต่งยิ้มหวานสาวเป็นละสาวแต่งยิ้มหวานบ่เห็นวิจารณ์สาวบ้านนั้นเลยพี่จ๋าอย่ามาตีทะเลยพี่จ๋าอย่ามาตีทะเลยอย่ามาเยอะเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวนคุณค่ะคุณค่ะคุณค่ะคุณอย่าละหน้าด้านมือบอนสงสัยเห็นใครมาก่อนไปกลับไปนอนก่อนหมอนวุ่นวายไปกลับไปนอนก่อนหมอนวุ่นวายสงสัยอายไปเห็นไผ่ยิ้มก่อนสงสัยอายไปเห็นไผ่ยิ้มก่อนเอามานอนติดเห็นหน้าว่าติมขอแค่ยิ้มทุกเมื่อย้ำเห็นบ่ถ้าเป็นมาย่อยกคนคือน้องเห็นไปจองผู้สาวห้องมันไทยเห็นไปจองผู้สาวห้องมันไทยทั้งสนอกสาวในสงสัยไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าสิมาขอยังไงเห็นเพียงหน้าสิมาขอยังไงน้องบ่ขายดอกยิ้มแห้งไว้ผู้เดียว พี่เกี่ยวมาเห็นหน้าของติ๋มจะซื้อไอติมว่าเย็นหลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงที่ว่าช้ำตัวกว่าเป็นบ่วงมัดใจ ติ๋มอยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้ห้ามปามติ๋มเลยความหวังจะคุ้มข้างนอกก็เออจะเด็ดไปเตยแต่ลงเอยกันทางมาเห็นนอกเอาของฝากต่อมาเห็นนอกเอาของฝากต่อน้องมาขอเราไปติ๋มให้บ่เอา พวกเขากราบลงสาบานต่อหน้าของสารสาบานจะพอเอ๊ะพี่ป่ารู้ว่าสะพอจะพี่หักคอ หลอกล้อเทวาเคยจามเคยเป็นสักขีพูดผีบอกกล่าวเทวา ยังกล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาให้ฝ่าผ่าลงต่อพ่อเพียงนั้นอย่าให้ฝ่าลงทันละตายย้อนต่อพาเสน่ห์ใจเอ่ยตายน้ำหน้าทบกวางยังสิได้เหตุกินน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยละปิ้นปีนน้อยปิ้นปีนขันบ่มีนสาวติมเสียเสียมของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้ โอ้ยหนูบอกให้เปิดพัดลมกับปิดพัดลมกันบัดนี้ หอนจังน้อยค่ะพี่น้องค่ะ ใส่สูตรใส่ความหอนเนาะ เอายาวพี่น้องยาว เฮ้เฮ้
นานนาปีที่ไอ้หนีจากบ้านมา คิดเห็นแต่หน้าสาวเพ็ญผกาทุกเช้าค่ำ
จริงบ่นอที่กล่าวว่าคิดถึงสาวอยู่นำนี่นำบ่แม่นมาล่อแต่คำให้สาวถลำจะช้ำอุรา
บ่ฮักไอ้ก็บ่เว้า บ่เอาไอ้ก็บ่ว่า บ่ลืมคำมั่นสัญญาจะหวนมา แต่งงาน
เจอหน้าก็ว่ารักรักน้ำต้มผักพี่ก็ว่าหวานอีกหน่อยเถิดนักไม่นานน้ำตาลจะบอกว่าคม
ชั่วนาตราปีไอ้บ่หนีรอกเอวกลม กลับมาจะขอชื่นขอชมให้อายพี่รมสิได้บ่นา
บ่ได้ดอกพี่มันบ่ดีแม่น้องสิดาให้คอยถึงวันวิวาก่อนคุณนาคอยชื่นกมล
ขอหอมแก้มสักนิดขอจุมพิษคือสิบ่มองมน
ไม่เอาน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าคนดี
อย่าเฝ้าชิดสุก่อนห้ามน้องขอห้ามไว้ก่อนคุณพี่
กอดหน่อยหอมนิดนะคนดี
ขอโน่นขอนี่ผู้ชายอะไร
เจ้าคงบ่ได้ฮักพี่เกียดคนคิดที่จะขอหนี้เจ้าไกล
แสนงอนจริงนะผู้ชาย
ก็อยากเล่นตัวกับเขาก่อนทำไมล่ะ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆโอ้ยไม่อยากปล่อย อยู่ยังสิล่ะ
ถือก่อนแล้วว่าหอมก็ได้ดอกสำเนียงกันไม่แห้งแล้ว
เสียปล่อยเบาๆอยู่นี่
เพื่ อนเขินเราได้อยุ่งเงี้ยเนี่ย ฟันจิกหมอนจะว่าหมอนขาดปักนุ่นปิวแล้วแห้งเลย
เดี๋ยวเสียปล่อยป่ะนี่
ก็ต้องปล่อยก็ได้กอดยงสิละ
ตัว
ถึงอากาศสีฮ้อนปานไหนตอนนี้ไอเย็นคือจะอยู่ในห้องเลย โอ้ยจะเป็นมีแห้งแต่เนาะ ใจเหี่ยวเหี่ยวก็ตึงขึ้นมานะครับ
โอ้ยเบาคือ โอ้ยห่อน
ขอหอมแก้มสักนิดขอพิษคือสิบ่มองมน
ไม่เอาน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าคนดี
อย่าเฝ้าทิ้งสุขก่อนห้ามน้องขอห้ามไว้ก่อนคุณพี่
กอดหน่อยนิดนะคนดี
ขอโน่นขอนี่ผู้ชายอะไร
เจ้าคงบ่ได้ฮักพี่เกียรติคนคิดที่จะขอนี้เจ้าไกล
แสนงอนจริงนะผู้ชาย
ก็อยากเล่นตัวกับเขาก่อนทำไมล่ะ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆ
หอมเบาๆรับตาสิหอมเบาๆรับตา
ไว้
เอาสิหอมเบาๆให้มึง รับตา ไอ้เต้าบ้าเอ้ย
เอ็ดดีแท้โอ้ยเอ็ดเต้าไว้
ใครอยู่บอกว่าไอ้เต้าลุงเอ้ย
จะเต่าคนแก่
ไอ้เต้าคนแก่ เถ่าแต่แขว
แอวยังมันดิ
แอวยังดีเนี่ยล่ะ เคยได้ยินเพลงนี้บ่ เท่าแต่แขวแอวยังดีเห็นจังสีกระแทบว่าเสือใส่ตา หุ่นยังไม่ทองใจยังขนองอยู่นารอยเหี่ยวทำหาแต่ยังละลาบ่ถอยไผเอิ้นอายเอิ้นอายให้บีบีไผเอิ้นพี่จะแจกไอโฟนรุ่นใหม่
พี่นก
ไอโฟนหาได้บ่ล่ะ
สิเอาไอโฟน20
ไอโอ้มันบ่ทันได้ออกอยู่เนาะเฮ้อ
อยากได้ก่อนมู
ช่วงนี้ครับสีทับน้ำผ้าพี่น้องไปพบพ่อกับปีศาจหมอลำเสียงวิหก
ปีศาจ
เขามีโชว์ปีศาจฟอร์มได้หมดเลยหนู
ผู้ใดลงยายปีศาจ
อะ ผู้สิออกต่อไปนี่ละ อีหลารู้ป่าวว่า เฮาไล่สดมาโดนๆนี่เนาะพี่น้องมาเอาไล่โอเพนนี่คือบ่เล่นเป็นเรื่องเป็นเล่าให้เบิ่งแนมือนี่พี่น้องสิได้เบิ่งแบบเต็มรูปแบบเลย
จ้า โอ
นะครับเอาพบกับการแสดงชุดโชว์ต่อไปได้เลยครับผม
้ ขอบคุณค่ะปรบมือสดส่วนให้จักบาทเนี่ยค่ะพี่น้องผ่านไปกับผลงานเพลงสาวติ้มยิ้มเบาหวานนะคะก่อนลำเพิ่นอีกหนึ่งผลงานก่อนลำฝากตอนพี่น้องในช่วงนี้ก็แล้วกันนะคะโอ้ฮอนไลท์ค่ะขอทิชชู่หน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องยูก
ว้าวสวัสิดีค่ะ พี่แม็กพิธีกรปาดหวานั
โอ้สวัสดีคร บเอาไอไปเปลี่ยนสุดหัวหน้าว่าบางไหนนะเปลี่ยนกันบ่ไหนเออคือกันไป
ปาด
ได้แล้วบัดที่นี่พี่น้องครับ
สมซื้อพิธีกรลอยสุดยี่ลีค่ะ
มาหลายได้หล่ะมื้อนี้เอามาหลาย
โอ้
เอามาแต่ว่ามื้อนี้ก็สิใส่โซ่พี่น้องอีกจักน้อยแต่ว่ามื้ออื่นนี่จัดเต็มนะครับ
ค่ะ
เหลี่ยมยบยบฝากตอนพี่น้องนะครับนี่คือศิลปินนางเอกสาวจากแดนกิมจิน้องยูกิเพ็ญผกาครับงานก่อนล่ำซื้อว่าในกระหลังหนึ่ง
สาวติ้มยิ้มบ่หวานค่ะ
แต่ว่ายูกิยิ้มหวานบ่ ยูกิยิ้มหวานบ่
อันยุกี้กับยุคปกตินี่ก็สิเป็นคนหนาบูด
เอาในสภาวะน้ำท่วมภาคอีสานบ้านเฮาโดยเฉพาะจังหวัดชัยภูมิเฮา
แม่นค่ะ
นะครับเราเป็นคนชัยภูมินะครับชัยภูมิบ้านเฮาน้ำท่วมนะครับตอนนี้อยากให้ยูกินะครับเป็นตัวแทนศิลปินนะครับชาวชัยภูมินะครับส่งกำลังแรงใจไปบ้านเฮาโดยเฉพาะบ้านยูกิเองกระท่วมเด้
ชัยภูมิ จ้ะ ค่ะ แม่นค่ะคอนสวรรค์
บ้านเกิดน้องแมนคอนสวรรค์บ้านเกิดน้องยูกิเองกระท่วมนะครับซึ่งเฮากะได้ร่วมนะครับกับพี่น้องทางจังหวัดชัยภูมินะครับได้ร่วมกันเฮ็ดบุญไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับโดยการที่ได้ซอยกันบริจาคและก็น้ำจิตน้ำใจพี่น้องเพราะน้ำท่วมมาโอ้ยดีอกดีใจได้ยูกิพี่น้องคอนสวรรค์เฮากับบ่แรงน้ำใจครับตอนนี้ซอยกันนะครับว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารน้ำดื่มต่างๆเอายูกิส่งกำลังใจหาพี่น้องแน่ก็แล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเดียวกันเนาะค่ะชัยภูมิคอนสวรรค์นะคะที่น้ำท่วมก็สู้ไปน้ำกันค่ะเดี๋ยวมันก็สิหายไปนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆค่ะ
ครับเอาบอสนกเชิญครับให้กำลังใจพี่น้องนะครับ
ครับผม ครับพี่น้องชัยภูมินะครับผมซึ่งเป็นเหตุการณ์
เ
ที่บ่มีภัยให้เกิดขึ้น
ป็นภัยธรรมชาติ
แม่นค่ะ
แมนเป็นภัยธรรมชาติพี่น้องครับบ่แม่นแต่พี่น้องชัยภูมิ
ครับ ครับหลายจังหวัด
พี่น้องหลายๆจังหวัดนะครับ
ทั้ง
นกกับทีมงานหมอลำเสียงวิหคขอส่งกำลังใจให้
ค่ะ
ครับ
นอกจากนะครับพี่น้องการโอนเงินซอยผู้ ประสบอุทก
ประสบอุทกภั
<laughs> ว่าตั้ง
ประสบ
ย
ปากจะของแต่เรา
อุทกภัย
ประสบอุทกภัย
กำลังสีเบาดีๆแล้วได้พี่แม็กว่ากัน
ออกว่าออกเลยมันบ่
แม่นะครับผมพี่น้องนะครับซอยกันบาทหนึ่ง2 บาทนะครับเป็นน้ำใจจากพี่น้องคนไทยเฮ้าเบิ่งกันในช่วงวิกฤตแบบนี้
ครับ แมน
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับเบิ่งแง่งกันและพี่น้องเด้อพี่น้องชัยภูมิก็ต้องดูแล
แล้วครับ ครับ
สุขภาพร่างกายนะครับผมพี่น้องครับระมัดระวังน้ำเพราะว่าช่วงน้ำท่วมแบบนี้นี่สิ่งที่ตามมานะครับพี่แม็กบ่ที่เป็นขี้เข็บแมงงอด
ครับ แมน
เป็นงู
ค่ะ
งู
เป็น
แม่น
ครับ
สัตว์ไล่สัตว์มีพิษต่างๆนะครับพี่น้อง
ครับที่นี้น้ำคือกัน
ครับหนีน้ำคือกันตายน้ำคือกันมันก็หาหมองอยู่คือกัน
ครับ
เช่นไหนพี่น้องดูแลสุขภาพครับทีมงานหมอลำเสมีโฮครับทุกชีวิตขอส่งกำลังใจให้พี่น้องครับชัยภูมิแล้วก็พี่น้องหลายๆจังหวัดที่เจอปัญหาน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับผม
ครับ ครับ
ค่ะ
พี่น้องทั้งเหนือบ่ว่าจะเป็นจังหวัดสุโขทัย นะครับแล้วก็พี่น้องอีกหลายๆจังหวัดพอม่วนน้ำมาแห้ง
ค่ะ
ครับ
ปีนี้จังใดกะส่งกำลังแรงใจพี่น้องที่ประสบอุทกภัย
ครับ
ในทุกพื้นที่ในประเทศไทยกันแล้วกันครับ
ครับผม
เอาช่วงนี้สิมอบให้หน้าที่ทั้งด้านของหัวหน้าผู้นำทีมงาน
ครับ
นะครับพระเอกหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรและนางเอกสาวจากแดนกิมจิน้องยูกิเพ็ญผกาครับมอบงานเพลงน่ารักน่ารัก
ครับ
น่ารักน่ารัก
หวานหวานซึ้งซึ้งให้พี่น้องได้มวลซืนทั้งบ้านกันในช่วงนี้ครับ
ครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในการไลฟ์ครั้งคืนนี้ครับกับทีบลิงพร้อมกับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ดีโกโก้นะครับผม สวยจังเลยนะวันนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งไอายแนะเปื่อยไปแล้วรอบนึงว่าหัน ลองมืดจำมืดน้ำเขาอ่ะ คิดถึงทุกคนนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้กับไลฟ์21จะได้ไม่ลืมกันครับบุพเพสันนิวาสครับพี่น้อง บอกหูเป็นยังเห็นหน้านางหัวใจอายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อายเก็บใจไว้ บอกเคยฮักไผดอกนา
บ่เสื้อไอ้ว่า ย่านตัวให้น้องห้องให้
อายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานย่านหักแล้วอายเปลี่ยนใจ
อายให้สัญญา สิหักจนหอดเมื่อตาย
จำคำอ้ายไว้ฟ้าดินให้เป็นพยาน
ฟ้าดินจงเป็นพยาน เสื้ออายโลด แต่อายอยากถามคำหนึ่งอยู่
ถามยังไง
ตั้งใจฟังเด้อ หักอายบ่น้อง
น้องบอกบ่ได้ ขอเวลาใจให้เฮียนหัวซึ่งกันและกัน
จะรอวันนั้นวันหาสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วันน้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
หัวใจมีแรงสู้ต่อไปบอกเคยไว้วัน
เพื่อหักเฮานั้น น้องนี้ขอเป็นแห่งใจ
วันไหนไอ้ท้อขอยิ้มวันหวานได้ไหม
น้องขอส่งใจ ให้อายได้ทุกเวลา
บ่ฮู้เป็นหยัง เห็นหน้าน้องยูกิบันไดหัวใจอ้ายแล้วเป็นสั้นๆจังไดบุคือจะกินกาแฟสองซองนี่ละ พี่น้องครับอาการแบบนี้มันเป็นอาการของคนที่ กำลังตกหลุมรักหรือเปล่าครับพี่น้อง
เจ็บขาไว้
เป็นหยัง
ตกหลุมรัก นั่นมีเสียงจำบ่เด้อ
หักอายบ่น้อง
น้องบอกบ่ได้ ขอเวลาใจให้เฮียนหูซึ่งกันและกัน
จะรอวันนั้นวันหาสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วันน้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
หัวใจมีแรงสู้ต่อไปบ่เคยไว้วัน
เพื่อหักเฮานั้น น้องนี้ขอเป็นแห่งใจ
วันไหนไอ้ท้อขอยิ้มหวานหวานได้ไหม
น้องขอส่งใจ ให้อายได้ทุกเวลา
ยิ้มม่านบัดเดียวแอกกะเศร้าเมื่อยแล้วล่ะ
เว้าคือเธอดอก
ยิ้มสวยๆ ครับผมบ่หูเป็นอย่างครับเอามวนกันต่อในช่วงนี้ครับผมไปแบบขอหอมก่อนแต่งกันละกันครับกับช่วงนี้นะน้องยุกิเนาะฮะ
แน่ ก็จิมาหอมก่อนแต่งบัดนี้
เอา ก็หอมตลอดได้ล่ะมันเชี่ยนยุติเดี๋ยวนี้ไหม ไปอาจารย์เฮ้า พี่น้องสิได้มวนกันต่อ
สวัสดีครับผมปีศาจครับ สวัสดี ฮัลโหลสวัสดี สวัสดีนักดนตรีทั้งหลาย สวัสดีพี่น้องทั้งหลายที่เขามารับชม หมอลำเสียงวิหกหมอลำนามวิหคนะครับ ที่เบิ้งไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้300 400ก็คน จะพันกว่าจะพันกว่า 3,000 4,000 คน นะครับที่ให้กำลังใจทีมงานหมอลำเสียงวิหค นะครับเปิด2มือ ปิด2มือ นะครับพี่น้องจูใจกันเลยสุพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ3มือ4มือ นะครับได้หมด นะครับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้เขานะครับเยอะ
เนี่ย
นี่เธอใครอ่ะ
น้องเองทับทิมกรอบไงคะกรอบไงพี่รอนานไหมน้องเพิ่งมาถึง น้องทับทิมกรอบ
กรอบมึงเอ้ย ทับทิมกรอบ ไม่ยังนี่
บ้านแม่มันเอิ้นพวงหลีดติเนี่ย แหวนเด้แหวนแหวน
แหวนตินี่
แหวนจ้า
กูเบิ่งบ่ออกเลยระหว่างมึงกับแหวนอะไรเก่ากว่ากันนี่
อย่าว่าจังสั้นบ่แม่นทาดห้าง
เนอะอุ้ยละ
จ้า
เฮาห่างกันหลายปีเป็นยังจังป้อยอ้วนกระดอกกระเดียแท้เดี๋ยวนี้
พอมึงอยู่บ้านบ่สนะ
บ่
กูเนี่ยแดกพอมึงเข้าไป
บ่มึงเอ้ย
แพ้
ไม่ยัง
เฮากะห่างกันโดนได้ล่ะ
เงือบ่เห็นกัน3 ปีมัน
เธอคือปล่อยให้เจ้าของผู้ให้แท้
แม่มึงงามบ่สัน
เกี่ยวอย่างกับแม่กู
แล้วกูผู้ให้มันเกี่ยวหยังกับมึง
เอา เว้าอยู่ดิ
มันยาก ปาด
งามบ่ค่ะ
มึงว่ากูรอบ่สัน
ฮะ
มึงว่ากูรอบ่
มึงเอาหมองใดถามกูถามกูแล้วรอ
กูอุ้ยตะกี้กูเป็น รอแบบในแบบพวกนี้
รอแบบไหนแบบ
สโลแกนกูนี่แตกใน1,500แตกเสนา500หมดเนี่ยกูบอกว่า
เอาจังสันมึงว่ากูเข้ากับสโลแกนนี่วาสนา
สโลแกนไหน
1,500พี่ว่าไง
1,500พี่ว่าไง
แมนค่ะ
แพงเกินไปผ่อนได้ไหม
ผ่อนยังไงหีนะไม่ใช่ตู้เย็น
ว่ามึงไง
มึงสิมาผ่อนยังไง คือว่าจ้างหมอลำ
เอามึงก็รู้ว่ากูจ้างหมอลำ
อ้าวกูเมียมึงได้นี่เมียกูสิบ่ฮู้จังไดว่ามึงจ้างบ่จ้าง
เป็นเมียกูติ
เมียตอนเมีย
แต่หึงอีก
มึงจำสัญลักษณ์ความหักของเขาบ่ได้ติแพ้
เรียกหยัง
ตะกี้เขาเว้ากันอยู่ในเฟซบุ๊กกันน่ะจื้อบ่ได้บอก
โอ้เว้าอยู่ในเฟซบุ๊ก
จ้า
จำได้แล้วแต่ว่ารูปอยู่ในเฟซบุ๊กคือว่าเป็นจังซี่
อันนั้นรูปน้องบ่แม่นรูปคอย รูปน้องสาว
โอ้เอารูปน้องคืน
แม่นจ้า
รูปน้องคือว่าคือกัน
แม่เดียวกันแต่คนละพอ
เอาแม่มันก็หลายผัวแต่
แม่มึงเก่งคือแม่กูว่าสันมีหลายผัวน่ะ
จะได้แจ้งมาว่าเป็นเมียกู
เอาพี่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้พี่จำสัญลักษณ์ความหาเขาบ่ได้ติพี่
ฉันได้รักอย่าง
นี่แม่นี่แม่
โอ้ อันไอ้ซื้อให้ปีใหม่ซะนี่
จ้า
ใส่เหรอคือตัวล่ะ
คือเด็กน้อยตาฮักว่ะ
คือควาย ระเบิงส่งผมมาสันกูว่ามันหมอยหมา
มาบ้านแมงติมีหมอย
คนติดหนีบ้านแมงเพื่อนหนวดติ
เพราะเอิญคิ้วหี
อีปอบ หนีบ้านไหนมีคิว เธอไม่ต้องมาพูดหรอกซื้อหยังก่อน
ฮะ
ซื้อหยังก่อน
ซื้ออีหลีกูซื้อแค่ที่บ่แม่นซื้อทับทิมกรอบ
ซื้อแค่ที่
จ้า
แค่ที่ที่นี่
จ้าแค่ที่ค่ะ
บางหนาก็เป็นแต่เท่ขี่เนี่ย เจ้าไหนจะมาเธอไม่ต้องมาพูดหรอกตอนนั้นน่ะเธอทิ้งเราไป รู้ไหมเราเจ็บแค่ไหน
รู้เจ็บแค่ไหนพะนะพี่จ๋าพี่จ๋าหนูขอโทษที่หนูเข้าไปทำให้หัวใจพี่หมุนอุ้ยปุ้ย
เธอไม่ต้องมาพูดหรอกเธอไปอยู่กับเขาเธอคงซี่กันกับเขาแล้วสินะ
ซี่ไม่ซี่ก็ช่างแม่มันเถอะพี่ว่าแต่เดี๋ยวนี้ลูกเราไปใส่
เอากูไม่ลูกกับมึงติ
อ้าวหมาติสี่กูหัน
กูไม่รู้กับมึงแต่หึง
มีลูกคนหนึ่ง
ลูกมีสิ
มีอยู่
เอาลูกไปไหนเอื้อนหาลูก
ว้า ว้า ว้า
เฮ้ย
ว้า
มึงเอิ้นหยัง
เอิ้นลูก
เอิ้นลูกแม่นกูว่ามันเอิ้นคุ้ย
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
เออลูกมาเออลูกมา
ว้า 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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เงือกเงือกงักงักมันเปลี่ยนเงือกเงือกงักงัก เงือกเงือกงักงักมันเปลี่ยนเงือกเงือกงักงัก จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนวู้
ไอ้ ลูกเฮามาคือคนปัญญาอ่อนแท้
สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรัก มือ10 นิ้วของผมก้มลงกราบ อยากจะทราบคุณผู้ชมผมหล่อไหม
เนาะ เออ ลูกไผนี่
ลูกฉัน ลูกฉันกับเจ้า
ลูกไผก่อน
ลูกเฮาสองคนแม่พี่
ยี่หามาบอกกูงึดแท้ จังสิก็เป็นลูกกูติ
ลูก
โอ้มันหนาบ่คือกูจักเม็ดได้เดี๋ยวนี้แหม มึงเบื้องหน้ากูดูกูว่ามันน่าเดชเบื้องหน้าลูกดูกูว่ามันนรกเลยนี่
น่ากลัวซะเหลือเกิน
มึงใจกูรับผิดชอบได้จังไหน
เอาจะไหนก็เป็นลูกเขาละ
หวัดดีครับ หวัดดีครับผม
พ่อข้าไปตั้งคุณจะมายุ่งคุยกันอยู่ หูจักอยู่ว่ามีหมอลำแต่ว่าพ่อข้าไปตั้งมืออื่น ละ
พี่ครับ คุณกำนันครับ
ไม่หยัง
ผมบ่แม่นพ่อค้าครับผม
เจ้าข่อยหูจักอยู่เจ้าดังดีตลอดเจ้าคือพี่น้องไม่ใช่ตาเดียวก็เจียวแชมป์ไปตั้งคุณตั้งคุณใช่ไหม ละ ละ
ครับผม
ตัวเป็นลูกไป
คุณพ่อกำนันครับ
ครับ
สวัสดีครับผมบ่แม่น
ครับพอดีบ่ต้องยากแม่ค้าข่อยบ่เก็บค่าที่ตั้งเลย
โอ้ย กูบ่แม่นพ่อค้า